ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องเซียนหนองคาย มาพบมาพ้อกัน ในเสาร์วันที่ สิบสามเนาะพี่น้อง มาตามต่อโค้งสุดท้ายสรุปหวยเนาะพี่น้อง ก็มื้อนี้ก็มีโอกาสสรุปโค้งสุดท้าย ให้พ่อแม่พี่น้อง ให้มีโชคมีหมานสุผู้สุคนครับ ถ้าผู้ใดพลาดคลิปนี้ เสียใจเด้อครับ เพราะว่า มันสิมีเลขหลายๆทาง หลายๆอาจารย์ หลายๆแบบมาแรงมาเน้นมาหนัก อยู่ในคลิปนี้ครับ เข้ามาแล้วก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮ็ดคลิปต่อไป งวดนี้ มื้อนี้มีที่เด็ดครับ ถ้าผู้ใดพลาดคลิปนี้ก็คือบ่ถูกหวยครับอ๋อก็ว่ามันรวบรวมหมดทุกสูตร ทุกคลิป ทุกเลข ทุกสาย ว่ามันเอามาไว้ให้อยู่ในคลิปนี้แล้วล่ะครับ ท่านผู้ใดพลาดก็คือ เสียใจครับ จับตาดีเบิ่งดีๆ แล้วก็ มันก็บ่หลายตัวดอกพี่น้อง คันไปเลือก ก็บ่อยากให้เลือก เราก็มีตัวหนักตัวเบาเอาพี่น้อง ถ้าออกมาแล้วก็สิว่า โอ้ย เสียดายตัวนั้น ถิ้มตัวนี้บ่อยากให้ว่า คันออกมาแล้วอยากให้ได้โลดครับ อันนี้ก็มันสิมีสามตัว สามตัวก็มีอยู่สี่หาง สองตัวก็แยกให้ตัดหัวตัดท้ายให้เรียบร้อยคือเบ็ดเสร็จ ให้พี่น้องไป บนล่างเอา แล้วก็พิจารณาไปกลับนำแน่ เลขมันก็เว้าบ่ได้เนาะพี่น้อง สิไปฟันท่าเดียวว่าบ่ต้องกลับนี่มันก็ มันก็บ่แม่น คือเอาพิจารณาเอาดีๆว่า เลขตัวนี้มันสิสมควรสิมาบ่ สมควรลงทุนบ่เนาะพี่น้อง เฮาถ้าเฮามักตัวใด แต่ว่าก็ซื้อไว้เบิดนั่นล่ะ แต่ว่าเราไปเน้นตัวที่เรามักที่สุด ลงทุนให้ให้หลายกว่าหมู่ สิเน้นบนเน้นล่างก็เลือกเอาพี่น้องก็ถูกน้อยก็ยังดีเดะพี่น้อง ดีกว่าบ่มี มีแนวถูกเลย พอได้ค่า ค่าขนมนมเนยก็ยังดีเนาะพี่น้อง ค่าได้ทุนคืนเว้าง่ายๆยังดีกว่าบ่ได้เลยครับ ผมว่าอยู่ในคลิปที่ว่าสรุปหวยนี่ ผมว่ามีแน่นอน แต่ว่าสิซื้อได้หรือบ่ซื้อได้หั้นอีกอย่างหนึ่งนะพี่น้อง เบิ่งงวดนี้ มันสิหลอยออกตัวใด ย้านหลอยครับ แต่ว่ามันกันไว้ให้ดีแล้วล่ะ มันสิเอาอยู่บ่พี่น้อง แต่ว่ามันเน้นบ่แม่นเน้น เขียนลงให้เบิดซุโตแล้ว เบิ่งมันสิรอดปล่องขาดบ่พี่น้อง พี่น้องสิมักนำบ่ บ่มักบ่ชอบก็บ่เป็นหยังเด้อครับ ก็เป็นเพียงแนวทางซื่อๆ ว่ามันรวมคักแล้วล่ะ ว่ามันเบิ่งคักแล้วว่า สรุปโค้งสุดท้ายนี่ ว่ามันเฮ็ดคักแล้ว แต่ว่าแอดเองนี่บ่ได้เน้นให้พี่น้อง ให้พี่น้องไปเน้นเอา บ่ได้เลือก ก็เอาตามคลิปนั่นแหละ เลขซุมที่ลงคลิปไปก็บ่ให้ถิ้ม แต่ว่าส่วนมากก็บ่บ่เปลี่ยนแปลงครับ มันก็เป็นเลขตัวเก่าล่ะก็จับไปจับมาหมุนเวียนในนี่ล่ะครับ ก็เลย บางเทื่อบางคน เอฟ ซี เพิ่นก็เบิ่งยาก เพิ่นก็บ่เข้าใจว่าสิเล่นตัวใดอันไหน ก็มาเล่นอยู่ในคลิปนี้ ทั้งหมดมาเล่นในอยู่อยู่ในคลิปนี้ก็ได้ครับ มันเล่นง่ายแล้วก็แคปหน้าจอไว้ แต่ว่าสิให้เลือกให้ตัดบ่อยากให้ตัด คือว่าคัดมาแล้วครับบัดนี้ก็ให้ไปเล่นเน้น เน้นเอา แล้วเลขออกมาน่ะมีแต่เก็บท้องเนาะพี่น้องโอ้ยบ่ได้ซื้อเพิ่นว่า อย่ามันได้ว่าจั่งซั้น แต่ว่าคิดว่าเนาะเลขอยู่ในนี่มีแน่นอนพี่น้อง แต่ว่าก็เฮาพิจารณากลับไว้นำแหน่ อย่าให้มันนั่น ได้ออกนำก้นอย่าให้มันเสียดายนำก้นพี่น้อง อิหยังก็เกิดขึ้นได้มันบ่ได้ ฟันได้ขนาดนั้นครับ อันนี้ก็คือรวมคลิปมาให้เบิ่งก็ทรงสิ เล่นง่ายซื้อง่ายอยู่ครับเพราะว่า มันรวมรวมหวยเบิดแล้ว บ่เกี่ยวกับเลขอ่า ในสูตรอย่างเดียวมันรวมรวมรวม เลขทุกสายทางโทรมา ทางบ้านโทรมาแหน่ทางนั้นโทรมาแหน่ก็รวมให้อยู่ในคลิปนี้แหละครับ ค่อนข้างสิเบิ่งง่ายเข้าใจง่ายเนาะพี่น้องเนาะ เอาสุดท้ายนี่ก็ ไปเบิ่ง ในเวลาอันสมควรแล้วก็ ไปเบิ่งหวยกันเลยครับ ครับนี่ละหวย หวย สรุปโค้งสุดท้ายครับ เบิดเกลี้ยงแล้วครับมีแค่นี้แหละ ก็บ่ถือว่าหลายเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็ ไปเน้น หนักเบาเอา เฮามักตัวใด ตรงกับเซียนใดเจ้าใดในใจ ของพี่น้องก็ จัดได้เลยครับ แต่ว่าในทางแอดเองนี่ก็บ่อยาก คลิปนี้บ่ได้บ่ได้ บ่ได้ขีดเส้นใต้ให้ครับ ให้พี่น้อง ไปเลือก ไปเบิ่งเอา ไปพิจารณาเอา ว่า สิมักตัวใดหางใด มีเบิดอะครับ ก็คือ เลขสามตัวนี่ก็จับมาให้แล้วเนาะจับมาให้เบิดแล้ว ก็ไปตัดหัวตัดท้าย ตัดนี่ ตัดกลางตัดตัดเบิดนะครับว่ามัน ว่ามันตัดเบิดซุอันแล้วล่ะ ก็ ว่ามันบ่บ่พลาดล่ะพี่น้อง เอา จดเอาแคปเอาครับ มักบ่ บ่มักก็ผ่านเด้อพี่น้อง มักก็จัด ขัดก็ผ่าน มีรางวัลแน่นอนอยู่ในนี้ ไม่บนก็ล่างเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีพลาดเล่นง่ายอยู่ดอกพี่น้องจับคู่ไว้ให้เบิดแล้วรวบรวมเบิดทุก สายอาจารย์ ทั้งเลขโทรทั้งเลข เอฟ ซี ทั้งเลข ใดๆแน่ก็เอามาลงคลิปนี้เบิดแล้วครับ ก็พิจารณาเอาเนาะพี่น้องเนาะ หรือมีเลขในใจเห็นต่าง ก็บ่เป็นหยังครับ อันนี้ มาสรุปหวยโค้งสุดท้ายให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่องได้ไปหยิบไปจับ ไปลงทุนเนาะพี่น้องเนาะ เอาสุดท้ายนี่ก็ให้พี่น้อง เอฟ ซี แฟนช่อง สุขๆมันๆร่ำๆรวยๆเบิดหนี้เบิดสินสุผู้สุคนครับ สวัสดีครับ